สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับจะพามาชม อันนี้ที่เห็นอยู่ใน กระบะตัวนี้นะครับ <coughs> เป็นพันธุ์ผักหวานป่าที่ได้เพาะไว้เมื่อ หลายเดือนเมื่อสักเดือนกว่าๆแล้วเนี่ยที่เคยทำคลิปให้ดูไว้ทิ้งแล้วอันนี้คือแตกยอดมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเอามาปลูกนะครับนี่ เอามาปลูกใส่ใน ร่องกลางของ ต้นไม้ป่าที่ปลูกไว้นะครับนี่เป็นพวกต้นไม้พยุงนะ ไม้พยุงไม้ยางเนี่ยจะขุดหลุม เนี่ยนะครับให้ดูหลุมเนี่ยหลุมเนี่ยขุดไป นะครับ นี่ นะขุดไปร่องกลางนี้นะครับเพราะว่ามันต้องการร่มด้วยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่ครับ ดูเลือกต้นที่มันใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ นี่มันจะลึกนะ น่าจะเอายากพอสมควรนะ กินแล้วมันน้อย มันใช้เสียบแบบนี้ เราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับก็เลยเอา ทำไม่รู้ว่ามันรากมันยาวขนาดไหน รากมันยาวมากนะครับ นี่ครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะเอา <coughs> นี่ จะเอาลงหลุมเลยครับนี่ เห็นไหม นี่จะปลูกไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ ให้แน่นๆครับ นี่หลังจากนั้นก็จะเอาเนี่ยครอบไว้นะครับครอบไว้อย่างเงี้ย กันแดดด้วยแล้วก็กันแมลงด้วยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับแล้วเสร็จ นี่นะครับ หลังจากปลูกเสร็จก็จะใส่แบบนี้นะครับ นี่ครอบไว้แบบนี้ กันแดดแล้วก็กันแมลงด้วยนะครับ นี่ อาจจะเลือกที่ว่าต้นใหญ่ๆไม่ปลูกก่อน เพราะว่า แดดร้อนมากนะครับ เดี๋ยวไปชมต้นอื่นครับ นี่ครับ ต้นรากแบบนี้นะครับ นี่ให้ดู อันนี้ยังไม่หมดนะครับ อย่างเงี้ยบางส่วน นี่ โอ้แบบนี้ แดดร้อนมาก นี่ ให้มันอยู่ในร่มอย่างนี้นะครับ นี่ ร่มลำไรลำไรมีแดดบ้างนิดหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวขุดต่อร้อน